สวัสดีครับ วันนี้มา ไลฟ์สดให้ชมหลังตอนเลิกงานนะครับ อันนี้ลาสวัสดีนี้ ทำให้ควานโดนหญ้าช้างครับ พลายแก้ว มาดูพลายแก้วกินหญ้าครับผม เกิดครับ
เกวียนแม่แต่ว่า
หลังเลิกงานมือนะ <laughs> ไม่เคยไลฟ์
สวัสดีท่านผู้ชม 1,000 บ้านนะคะ ใครเข้ามาดู
บ้านเอง
พี่ได้เปิดสาธารณะไหม
เปิดสาธารณะอยู่ นะครับนี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ หลังเลิกงาน
ให้อาหารช้างได้นะคะ
จะประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ ครับ ครับ วันนี้เป็นวันหยุดคนเยอะครับ คนเยอะอยู่ มาดูพลายแก้วกินหญ้าก่อน ครับ พลายแก้วจะอยู่ใกล้กับ คอกควายนะครับ ควายอยู่ทางนี้ ทางนี้นั่นแหละครับผม เอ้ยควายไล่ชนกันแล้ว ครับ ครับก็ อาลองกันเอาไหม
ลอง
กันสันเนาะ กันสัน มือตัวมือดง
เสาร์อาทิตย์นี้ก่อน
นี่เป็นกำไลทองนะครับแม่กำไลทอง ของตาโสบ้านตากลางครับผม แม่กำไลกินเยอะๆได้แม่กำไล จะได้สุขภาพแข็งแรง ครับจะได้อยู่ นานๆครับผม นี่ก็แม่มาลัยครับแม่มาลัยเงิน เป็นช้างอายุ29 ปีครับ ช้างอยู่ บ้านสำโรงพิมานครับเชือกนี้ อยู่สตึกครับผมจังหวัดบุรีรัมย์ กับใบบุญก็เหมือนกันกับขุนใบบุญตัวเล็กกับเปาเปา แม่มาลัย แม่มาลัยจ้าแล้วแม่มาลัยแล้ว จ้าเสือ จ้าหน่อยเสือแล้ว เสือ จ้าหน่อยแล้ว เออ น่า แม่นาย มาลมแม่นาย มาลมกวาดมองเดมาลม ไอ้มาลมกวาดมองเด ฮะ แม่นบ่หรือว่า น้ำมูกช้างบอกเมื่อกี้ เอาแม่มาแล้ว ครับแม่มาลายกินหญ้า เชือกนี้อ้วน อ้วนครับสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีครับ ฝากติดตาม ช่องพลายแก้วได้นะครับของช้างพลายแก้วครับผม กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นช่องใหม่ครับผม เดี๋ยวมาดูพลายแก้วกัน พลายแก้วอยู่ใกล้ๆกับกำไลทอง วันนี้ พลายแก้วขอแล้ว พลายแก้วขอกินแล้ว พลายแก้ว ครับเร็วพลายแก้วเร็ว ครับน้อย ครับ มาทางนี้มาดูพลายแก้วไกลๆทางนี้เดี๋ยวพลายแก้วจุ๊บปากให้ดูนะครับ จะโดดลิ้นยังไงพลายแก้วบนสูง สูงบนสูงบนยกงวงขึ้น จุ๊บด้วยจุ๊บด้วย จุ๊บไม้ ครับผมจุ๊บแล้วอาปากอาปากสวยๆหน่อย เห็นฟันพลายแก้วเลยครับผม ฟันสวยไหมครับ อ้าว ครับเอานี่เอา นิ่งนิ่ง จะเอายาก ครับ ฝากติดตามช่องช้างพลายแก้วด้วยนะครับ ผมขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีแม่ๆสวัสดี FC ทุกคนครับผม ขอบคุณครับจบไลฟ์เลยนะครับผม วันหลังจะไลฟ์ให้ชมการทำงาน ว่าทำงานอยู่ยังไงกินยังไงนะครับ สวัสดีครับ